มีตะหอมแดง มีตะไคร้ มีข่า มีกะปิ มีพริกแห้ง นี่ก็มีผักชี ผักชะอม
นี่ผักชีฝรั่งเนาะ ผักชีฝรั่ง
นี่ก็มีหนัง นี่ก็มีส้มป่อย
ส้มป่อย
นี่มะแข้งขมเอาไว้กับเจ้า ถ้าเนี่ยสุกแล้วนี่ใบบอนหวาน เดี๋ยวเฮาไปแก๋งเนาะ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับยันต์ชาแนลนะครับ ครับผม ยันต์ชาแนล ในคลิปนี้นำเสนอเมนู
แก๋งบอนหวานเจ้า
แก๋งบอนหวานนะครับ
เครื่องมันก็มีนี่ มีตะหอมแดง มีตะไคร้ มีข่า มีกะปิ มีพริกแห้ง นี่ก็มีผักชี ผักชะอม
นี่ผักชีฝรั่งเนาะ ผักชีฝรั่ง
นี่ก็มีหนัง นี่ก็มีส้มป่อย
ส้มป่อย
นี่มะแข้งขมเอาไว้กับเจ้า ถ้าเนี่ยสุกแล้วนี่ใบบอนหวาน เดี๋ยวเฮาไปแก๋งเนาะ
ครับผม นี่ก็เป๋นบอนหวานนะครับ เฮาไปนึ่งนะครับ นึ่งหื้อเละๆ กั๋นนะครับ ครับผม เดี๋ยวเฮามาผ่อวิธีก๋านทำแก๋งบอนหวานกั๋นครับ นี่เครื่องแก๋งทั้งหมดครับ เอามาปั่นครับ
ตัวเจ้า
นี่เครื่องแก๋งตี้เฮาปั่นนะครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปเล็กน้อยนะครับ นี่ทอดพริกกับครับ ทอดใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ ถ้าใจ๊ไฟแฮงมันจะไหม้ มันจะขมนะครับ คลิปนี้เป๋นเมนูอาหารแบบชาวบ้านนะครับ แกงบอนหวานนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนวิธีก๋านทำแก๋งบอนหวานนะครับ
เจ้า พริกแล้วเด้อเจ้า
เอาพริกแก๋งทั้งหมดครับ ลงไปคั่วกั๋นครับ เมนูชาวบ้านเมนูลูกทุ่งครับวันนี้
ใช้ไฟอ่อนๆเจ้าว่า
บอนที่บอนหวานนี่กับบอนที่คั้นนะคนละอย่างแบบ ตัวอย่างเดียวกัน
คนละอย่าง บอนคันบอนดำ
นี่เหรอนี่บอนเขียว
บอนขาว
บอนเดียวมาเนี่ยแกงนี่เป็นบอนขาวนะครับ สูตรที่บอกให้มันคั้นมาให้มันนี่เนาะมันคือน่าจะอะไรก็เอาไปนึ่งกับอย่าง
เอามานึ่งก่อนให้น้ำมันยัด แล้วก็กำนี้เขาก็เอามาคั่วที่เนี่ย เดี๋ยวก็เอาบอนนึ่งนี่ใส่เลย มันหอม เดี๋ยวให้มันเหลียงก่อน
ขั้นตอนที่ว่าให้บอนมันคั้นนะครับ มาให้มันมียางก็คือไปนึ่งให้สุกๆให้เละๆเลยนะครับเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ให้น้ำมัน ยัดออกนะครับ มาพักไว้ให้น้ำมันหยดออกจนแห้งนะครับ แล้วเขาก็เอามาคั่วกับพริกแกงเนี่ยครับ
ต้องไปเติมน้ำถ้าเติมน้ำมันไม่ได้ มันคั่วแห้ง น้ำมันก็ออกเอง
คั่วไปเลยๆให้หอมๆก่อนนะครับ
ต่อไปกับบอนหวานลงเลย มันนึ่งแล้วแต่มันสุกแล้วจะ ต่อไปกันหนังเนาะ
หนังควายน่ะ
หนังควาย เอามาแจ่น้ำให้ก่อน แจ่น้ำไว้วันค่ำมันให้มันไก่
หนังควายที่เปิดไปเนี่ยหนังควายตีป่ะ
ใช่
คนละอย่างอ่ะ
คนละอย่าง ใช่แกงแค่อย่าง
หนังแห้งเนาะ
หนังแห้ง
หนังแห้ง ต่อไปกับปรุงรสครับ
ปรุงรสผงนัว
ผงนัว ปรุงรส ใส่หลายแซ่บหลาย รสดี คั่วต่อไปเรื่อยๆครับ
คั่วจนมันมีน้ำมันแห้งแก๊กพุ่นน่ะ สูตรนี้บ่ได้ทายกันเตี่ยเนาะ
ยัง แกงบอนนี่ยังบ่ได้ถ่ายลงคลิปกำเตี่ยนะครับ วันนี้นำเสนอครับยายปัน แกงบอน ใส่หนังควายแห้ง
ควายแห้งต้องเอามาแจ่ก่อนนะเจ้า
ครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปการทำกับข้าวของยันต์ชาแนลในคลิปนี้นะครับ กับเมนูแกงบอนนะครับ แกงบอนหวาน ใส่หนังควายแห้งนะครับ จะช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ครับ
เอาส้มตัดให้หน่อย
นี่ใบยอดส้มป่อย มันจะออกส้มๆ
ส้มปล่อยออกส้ม
คนเหนือจะรู้จักดีนะครับ ยอดส้มป่อยนะครับ
ส้มปล่อยที่เป็นเอาหน่วยมันดำหัว ผู้เฒ่าผู้แก่ นี่เฮาหยอดมันมาใส่
ที่ดำหัวนะเป็นใจเม็ดมันเนาะ
ใส่เม็ดมัน
ใช่ฟักเมล็ดมันนะครับ
นี่ก็มีผักละ ผักชีพลัง ผักชะอม ผักชีพลัง ใส่เลยเนาะ
ครับผม ต๋อนนี้ก็สุกเรียบร้อยครับ แก๋งบอนหวานเฮาครับ ปิดแก๊สเลยครับ ตักใส่จาน พร้อมรับประทานครับ ครับผม คลิปนี้นำเสนอแก๋งบอนหวานนะครับ พร้อมวิธีทำนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ